สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็ก คลิปนี้ขอนำเสนอ Monster Rocker Color Change จาก Majorette นี่นะครับ เป็นรถใหม่ล่าสุดประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ชุดนี้จะเป็นชุด Bigfoot นะครับ Monster Rocker ออกมาทั้งหมด สาม รุ่น สาม แบบนะครับ ก็จะมีคันนี้นะครับ แล้วก็อีก สอง แบบก็คือ ครับ ชุดนี้จะราคาคันละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็จะเป็นรถ Bigfoot ล้อยางครับ ล้อโต แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของแพ็กเกจครับ ด้านข้างก็จะเขียนครับ Monster Rockers ครับ ตรงนี้ Color Changer ครับ ครับ Metal Body Rubber Tire Suspension Color Changer License Vehicle อันนี้แหละครับ Steering Function นะครับ แพ็กเกจสวยงามครับ นะครับ ข้างหลังครับ มีบอกครับ นี่ครับ ออกมาทั้งหมด สาม รุ่น สาม แบบครับ ตัวนี้ก็เป็น Volkswagen Beetle ครับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับ ตามด้วย Jeep Wrangler ครับ นะครับ จะเปลี่ยนสีเมื่ออยู่ในอุณหภูมิที่เย็นนะครับ นะครับ อันนี้บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ สำหรับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ จะคนละแบบกับอันเก่านะครับ อันเก่าก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ แต่ผมซื้อมาจากงานครับ ผมก็อาศัยเวลามีงานลดราคาอะไรแบบนี้ครับ ได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่ครับ ข้อดีของการตะลุยงานลดราคาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ปกตินะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้ นะครับ ล้อโตเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ตัวรถเป็นสีเขียวซีดๆครับ เขียวแก่ไหมครับ ครับ ล้อข้างในก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นยางนะครับ เป็นล้อยางนะครับ ตัวลายด้านข้างรถครับ ก็จะเป็นเลข สี่ห้าหก ตรงนี้น่าจะเป็นบันไดเอาไว้เวลาปีนขึ้นใช่ไหมครับ มันสูงขนาดนี้ครับ ครับ ด้านหน้าครับ ไฟดวงกลมพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ แน่นอนครับว่ารถเต่าต้องเปิดกระโปรงหน้าได้แน่นอนนะ อันนี้เปิดยังไงครับ หาวิธีเปิด งัดงัดนะ ก็เปิดได้แล้วครับ แต่ผมไม่รู้งัดยังไง มันเอามือเข้าไปยากนะฮะ ด้านท้ายครับได้ไฟท้ายครับ รถเต่าสวยคลาสสิกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คครับ นี่ครับล้อยางครับ ดึงดึงครับนึบเลยครับ นี่ครับ อืม ยังไงครับ ตัวนี้ก็เด้งโยกซ้ายโยกขวาได้ครับ นี่ครับ สนุกดีครับตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะบางคนก็ชอบเอาไปโมครับ เปลี่ยนล้อแล้วก็ทำเป็นรถเต่าคลาสสิกครับ สำหรับตัวนี้เปลี่ยนสีได้ มีวิธีเล่นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เปลี่ยนสีเมื่อโดนความเย็นครับ ก็คือเอาน้ำเย็นก็ได้ครับ หรือว่าแช่น้ำเย็น ส่วนวันนี้ผมจะทำให้ดูคือ แช่ตู้เย็นเลยครับ แช่ตู้เย็นก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันครับครับ และนี่คือ VW Beetle Monster Rocker รถเปลี่ยนสีได้จาก Majorette ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ